โอเคผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับน้องๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าลงดันทองเนี่ยหนึ่งคนกับสองคนเนี่ยได้ของต่างกันหรือเปล่าครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับเต้ยสติเอ้ยไม่ใช่นะครับน้องไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอเคผมก็วันนี้เราจะพิสูจน์อะไรนิดๆหน่อยๆนะทุกคนครับก็คืออยากจะรู้ว่าดันทองหนึ่งคนกับสองคนเนี่ยของมันจะต่างกันมากแค่ไหนนะทุกคนครับก็คืออันนี้ผมก็ไม่ได้ลองแต่ว่าอยากจะลองเห็นเขาบอกกันว่ายังไงของมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับแต่แค่อยากจะรู้ว่าของมันต่างเยอะต่างน้อยนะครับก็แค่อยากจะรู้แค่นั้นเองนะทุกคนครับก็มาเดี๋ยววันนี้ผมจะลองลงคนเดียวก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับทุกคนโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ผมจะผมคิดว่านะครับผมน่าจะเอาด่านที่มันมันพอที่จะได้ใช้หินนะกัดเนี่ยผมน่าจะได้ใช้กันเลยอะห้องระดับยากไปเลยนะครับผมโอเค confirm อาร์ Robux บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และ วี พี Server rate เจ็ดโคตรคุ้มน้องชายและตอนนี้มีบริการ game pass rate สิบเช่น Anime Punching Anime Fighter และเกมอื่นๆอีกและบริการเติมเกมออนไลน์อีกหลายเกมแถมยังมี toy code ให้ไปสุ่มกันด้วยใครที่สนใจพี่แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับน้องชายโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ลงไปทั้งหมดประมาณเกือบเจ็ดนาทีมาดิเจ็ดนาทีกว่าแล้วทุกคนเกือบแปดนาทีนะครับแล้วก็เจอห้องทองหนึ่งห้องนะครับเราจะนับประมาณแค่ผล ดี วาย นะครับแล้วก็ไอ้ passive token นะครับหรือว่าอันนี้นะทุกคนนี่เราจะนับแค่นี้กับ ดี วาย นะอยากจะรู้ว่าโอ้โห ดี วาย ผมตันอะย่อยทิ้งก่อนแล้วกันเอาเดี๋ยวหนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เจ็ดแล้วกันทุกคนประมาณนี้กันนะครับโอเคเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราได้กี่อันนะครับแต่ว่าน่าจะนับตรงนี้แหละด้านล่างนะครับตัวนะกล่องแรกไปเลยครับผมกล่องแรกนะครับเราได้ secret มาหนึ่งอันอ่ะ secret ก็นับด้วยแล้วกันนะครับ secret มาหนึ่งอันนะทุกคนครับอ่ะโอเค secret มาหนึ่งอันแล้วก็ passive token สองอัน secret สองอัน Devil Fruit หนึ่งอันนะครับผม ดี วาย fruit Devil Fruit แต่ว่าเกลืออยู่นะสองกล่องก็สำหรับผมถือว่าเกลือนะครับสองกล่องอ่ะเดี๋ยวเราจะหาต่อห้องบอสผมจะเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้กุญแจห้องบอสนะครับก็ต้องหาห้องทองไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้กุญแจนะถึงจะสามารถเปิดห้องบอสได้นะครับเผื่อบางคนอาจจะไม่รู้นะก็หากันไปนะครับหามาแปดนาทีเจอห้องเดียวมันมีทั้งหมดสี่ห้องนะทุกคนครับคือโคตรเยอะไหนที่สุดทุกคนไหนที่สุดเราก็เจอโอ้โหคือสิบสามนาทีนะครับเจอสองห้องมันมีสี่ห้องนะครับโอ้โหเราต้องหากุญแจบอสอีกอ่ะทุกคนมาขอสามกล่องได้ไหมรอมานานโอ้ได้สามกล่องโอเคโอเคไม่บ่นก็ได้ให้สามกล่องก็เจ้าเจ้ากันแล้วกันทุกคนปุ๊บโอ้ได้ดีวายมาสองอันนะครับแล้วก็ได้ดีวิฟุตมาสองแล้วก็รีวัสลีฟหนึ่งนะครับอันนี้ได้รีวัสลีฟมาหนึ่งนะครับแล้วก็ secret สามแล้วก็ดีวายอีกเท่าไหร่ไม่รู้สองสามอันมั้งก็ทุกอย่างสามอย่างเนี้ยมันจะมี ดี วาย secret นะครับอันนี้ได้อะไรเนี่ยโอเคได้ secret จะมี ดี วาย secret นะครับแล้วก็ passive token นะครับที่ผมจะแปะไว้ให้นะครับว่าลงคนเดียวได้เท่าไหร่ลงสองคนได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะมาวัดกันท้ายคลิปว่าอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับน้องๆก็พี่จะไม่รู้นะพี่จะรู้ตอนที่พี่คำนวณก็คือตอนทำคลิปนั่นแหละครับทุกคนโอเคได้สองกล่องแล้วเหลืออีกสองกล่องนะทุกคนครับแต่เราน่าจะไปลงตรงท้ายต่อนะมันมีสองทางที่ผมไม่ได้ลงโอเคเดี๋ยวผมจะไปลงให้หมดนะครับอ้าวเจออีกห้องนึงแล้วครับผมนี่ห้องที่สามครับทุกคนเออเจอเร็วขึ้นเว้ยสิบห้านาทีได้สามห้องผมคิดไว้นะน่าจะประมาณยี่สิบนาทีนะครับทุกคนน่าจะจบดันนี้นะน่าจะใช้เวลานานประมาณนั้นแหละยี่สิบนาทีไปยาวๆโคตรนานอ่ะจริงๆไม่อยากให้เกินสิบนาทีด้วยซ้ำนะผมได้สองกล่องเอาไปเถอะสองกล่องอ่ะชิวๆโอ้ได้ได้ passive token มาหนึ่งอันโอเค เดี๋ยวซ้ายตรงนี้อีกอันนึงข้างบนนะครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์ แล้วก็ด้านขวาข้างบนอีกตัวอันนึงมันจะได้รู้ไปเลยว่าคลิปเนี้ยว่ามันจะดีหรือไม่ดีครับลงคนเดียวกับสองคนเนี่ยถ้าลงคนเดียวอ่ะแล้วของต่างกับสองคนแบบเยอะมากเนี่ยผมมั่นใจว่าลงคนเดียวโอเคกว่านะครับแต่ลงสองคนแล้วแบบเราแบบเราอยากลงหลายๆครั้งก็ไม่แย่นะครับทุกคนแต่ถ้าของไม่ต่างกันก็ชิวๆเลยถ้าของมันไม่ต่างกันนะ มาเปิดห้องนี้ก่อนละกัน ขอสี่กล่องอ่ะสักห้องนึงได้เปล่าเอามันยังไม่ตายหรอโอเค ขอสี่กล่องสักห้องนึงสักอุ้ยอันนี้เท่าไหร่สามกล่องครับทุกคนโอเค ตีก่อนตีก่อน ปึ๊บได้อะไรอุ้ยได้ passive token มาสี่อันเนี่ยคือดีมากนะทุกคนอันนี้ได้มาเท่าไหร่ได้มาห้าอันโคตรเยอะ อุ้ยเอาว่ะลงคนเดียวที่ของเยอะมากครับทุกคน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะเกลือไหมนะครับอันนี้ห้องสุดท้ายอ้าว ยังครับทุกคนคือยังไม่จบอ๋อ ยังไม่จบนะ โอ้ยครับเดี๋ยวเราไปหากันต่อครับทุกคน น่าจะห้องด้านบนขวาบนแน่เลยโอเคห้องนึงนะครับเดี๋ยวเราเหลือห้องทองอีกห้องนึงนะครับเราจะครบแล้วนะครับสำหรับห้องทองมาแล้วนะครับห้องทองมาแล้วโอ้โหอยู่อย่างไกล ดูดิแม่งโคตรไกลอ่ะไกลถือว่าไกลมากนะครับถ้าเทียบอ่ะผมใช้เวลาโหสิบกว่านาทีอ่ะลงคนเดียวได้แหละมั้งมันเลยใช้เวลานานแต่น่าจะไม่เกินยี่สิบนาทีครับทุกคน ก็ประมาณสิบเก้านาทีจบแล้วนะครับโอเคทุกคนเคลียร์ เดี๋ยวผมจะแปลของทุกอย่างเลยนะครับที่ผมได้จากด่านเนี้ยยกเว้น ไม่กี่อย่างผมจะแปลแค่สามอย่างนะครับจะมี ดี วาย แล้วก็เนี่ย passive token นะครับแล้วก็ผลลัพธ์แค่นี้แหละสามอย่างนะครับ จะมันวัดกันที่ของแค่นี้แหละครับสำหรับผมนะปึ๊บ แต่แม่งได้เยอะมากเลยว่ะ passive จากสามสิบสองป่ะ ได้มายี่สิบสามป่ะไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ได้มาเยอะครับ passive token นะทุกคนมันมันวัดตรงนี้แหละเพราะว่าตรงนี้ได้ใช้แน่นอนครับอันนี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้สองคนลงดันนะครับในห้องต่อไปโอเคเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวตอนนี้ผมไปหาคนมาเพิ่มก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มีแค่พี่คนเดียวนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่จะไปหาคนเพิ่มอีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับน้องชาย let's go โอเคครับทุกคนมาตอนนี้นะครับเราได้คนลงแล้วนะครับก็คือเป็นไอซิมนะครับเป็นเด็ก วี พี นะครับของดิเตอร์เซียนะทุกคนนะครับมาได้เวลาลงกับมันแล้วเดี๋ยวก็จะมาดูกันนะครับว่าของเนี่ยลงกันสองคนเนี่ยมันจะต่างกับคนแรกเยอะแค่ไหนนะครับหรือว่าต่างจากคนเดียวเนี่ยลงคนเดียวแค่ไหนนะทุกคนครับโอเคนะแต่ก่อนอื่นก่อนได้เนี่ยต้องหาต้องหาห้องทองก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันเลือกห้องถูกป่ะเนี่ยต้องหาห้องทองก่อนโอเค let's go นี่ก็คือผ่านมาเกือบจะหกนาทีแล้วนะครับพี่ก็ยังไม่เห็นวี่แววห้องทองเลยนะครับทุกคน ทุกคนดูซ้ายดิครับโอ้โห คือ มันค่อนข้างเกลือเลยนะเอาจริงเนี่ยห้าทีคนจะเจอสักห้องหนึ่งก็ยังดีนะครับแต่นี่คือยังไม่เจอเลยนะครับนี่ขนาดพี่ระดับแบบ แปดสิบ อี เลยนะครับ ดี บี ซี พี่อะ เจ็ดสิบ แปดสิบ อี นะทุกคนคือยังไม่ไม่เจออะขออภัยนะครับหยาบนะครับแต่มันไม่เจอจริงๆเว้ยทุกคน เนี่ยคือมันหายากไปบางทีอะห้องทองอะแต่สุดท้ายมันก็ลงเอยได้สี่ห้องอะครับตัวนั้นเข้าใจไหมสี่ห้องแต่แม่งหายากอะหายากแบบเกินไปอะเอาจริง ควรจะออกมาหน่อยได้มั้ย เจมทำไมเขาเอาห้องมาไว้ยังไงวะทำไมมันหายากจังอ้าวเจอแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราบอกไอซิมก่อนเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยไม่ต้องรอแบบมันมาเร็วมากว่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวตีพร้อมกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บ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 อ่ะกล่องแรกไปปึ๊บกล่องที่สองอุ้ยใต้ดีพสิบมาสองอันนะครับแล้วก็ดีวายหนึ่งอันแล้วก็ดีวิวไม่ใช่ดีวิวซีเคทฟุตนะครับผมว่าเดี๋ยวจะดูว่าได้เท่าไหร่นะทุกคนอ่ะ ก็จะช่วยกันนับแต่ผมจะนับไปเลยนะว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับทุกคนโอเคตามนั้นนะครับผมนี่ห้องทองไอซิมว่ะทุกคนมีกล่องเนี่ย มันก็เกลือเหมือนกันนี่หว่ามีสองห้องครับทุกคนเกลือเหมือนกันเอาจริง เออเกลือเหมือนกันนะครับอ้าวไป โอเคครับตีกล่องต่อไปเลยดีกว่า เอาไม่ได้ช่วยมันตีนี่หว่าลืม โทษทีน้อง ครับได้ประมาณนี้ครับทุกคนก็ กำกั้งกึ่งๆอยู่นะเอาจริงวะ อึดเหมือนกันนะเนี่ยร้อยร้อยกว่าแซดนะเอออึดเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วขอสี่กล่องอุ้ยสามกล่องก็โอเคครับทุกคนเอากล่องนี้ก่อน อ่ากล่องแรกกล่องที่สอง โอ้ได้เยอะว่ะกล่องที่สาม โอ้ได้เยอะมากทุกคน มา ผมไม่ได้ตีกล่องแรกอาชิบหายแล้วไม่เป็นไรครับทุกคน ก็บอกให้ตีพร้อมกันมันก็ไม่ตีพร้อมผมทุกคนไปโทษมาแล้วกันนะเออไปโทษมาแล้วกันทุกคน <laughs> ก็บอกให้ตีพร้อมกันพร้อมกัน ดูผมผมไม่ผิดนะครับเอาจริงอ่ะผมไม่ผิดนะครับผมไม่ผิด มาแล้วโอ้สองกล่องโคตรเกลือ ให้มันตีก่อนนะตีพร้อมมันครับทุกคนให้มันตีก่อน โอเค แต่มันก็ตีเร็วเหมือนกันนะ ทีมเนี่ย เรียบร้อยไปของก็ตามนี้ครับทุกคนดูอันนี้ถือว่าได้อยู่กลางๆได้ passive ตัวขึ้นมาก็โอเคแล้ว เหลืออีกห้องนึงนะครับต้องหาอีกห้องนึงให้เจอนะทุกคนหรือว่ามันเลือกมันเลือกไซส์ผิดปะเนี่ย ใช่ไหม อ๋อชัดเจนครับทุกคนมันเลือกห้องผิดนะครับมันไปเลือกโหมดระดับอะไรไม่รู้นะทุกคนก็สิบสามนาทีเสร็จแต่ว่าของอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมาดูรวมๆกันแล้วกันนะว่าของคุ้มหรือเปล่านะครับแต่พี่จะปิดคลิปเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะให้น้องๆคิดดูกันแล้วเอาเองนะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นห้องไม่ใช่ห้องสุดท้ายอะทุกคนน่าจะเป็นระดับแบบปานกลางมั้งแต่ไอ้ที่ผมลงคนเดียวเมื่อกี้ระดับยากนะครับมันจะมีห้องทองสี่ห้องก็ยังไงคนเดียวมันก็ได้ของเยอะกว่าอยู่ดีครับเพราะว่ามันลงห้องใหญ่ด้วยไงทุกคนแต่ว่าจะลองเอามาเปรียบเทียบดูนะครับว่ามันจะยังไงก็ผมจะบวกให้อย่างละ ผมให้ passive อย่างละห้าทุกอย่างบวกห้าหมดเลยอ่า passive บวกห้าแล้วก็ดีวายบวกสักบวกสักสิบแล้วกันไม่ดิ passive token บวกสักห้าดีวายบวกสักหกเจ็ดนี่แหละแล้วก็ secret fruit บวกสักสิบอาจจะลองบวกสามอย่างนี้เพิ่มเข้าไปในห้องนี้ดูแล้วกันนะครับผมว่าจะได้เท่าไหร่อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการปิดคลิปแล้วกันผมใครที่ชอบคลิปแนวแบบว่าทดสอบสาลงสาระหรือว่าทดแบบว่าแนวแบบอะไรอย่างเงี้ยหาความรู้พิสูจน์กันอะไรเงี้ยทุกคนก็อย่าลืมฝากรายการใหม่นะครับรายการพิสูจน์รีเทิร์นเฮ้ยไม่ใช่ครับทุกคนก็รายการนี้ก็คือเหมือนแบบว่าอยากรู้ว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวคือผมอยากรู้ว่าลงคนเดียวกับสองคนเนี่ยมันได้ของต่างกันเยอะหรือเปล่านะฮะทุกคนครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า see you ทุกคนบ๊ายบายครับน้องชายไปแล้วครับผม